อ้าวแล้วครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง Mark gamer Evatail นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Real Steel Champion เอาละครับวันวันนี้นะครับเราจะมาเล่น ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Real Steel นะครับ จะรู้ว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนั่นคือ หุ่นยนต์ต่อยกันนั่นเองครับอันนั้นคือต่อยกันบนสังเวียนมวยสัน สังเวียน เออ สังสังเวียนมวย เออ นั่นแหละครับ อ่า เราจะไปเล่นกันเลย นะครับ ตอนนี้ผมมาถึง เดี๋ยวปิดเน็ตก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เรามาถึง ก็คือ Free Fighting อ่า ใช่เลย ก็คือโชก็คือตอน ตอนเนี้ยผมมาถึงบอส Noisy Boy นะครับ แต่ดู ความยาก ถึงกับขึ้นขีดแดงเลยนะครับ Noisy Boy เนี่ย เราต้องอัปเกรดนะฮะ จึ๊บ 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 โอ้ย ไม่อะ อัปเกรดให้หมด อืม อ่ะ มีอะไรครับ อ่าสองร้อยบาทนะฮะ มีอะไรอีกบอกมา โอ้ย ของน้อยเกิน เอาละครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถสู้กับ Noisy Boy ได้นะครับ เพราะเราจะโดนตบตายไหม อ่ะอ่ะอ่ะแต่เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ผมจะเล่นเป็นการสาธิต นะครับ ไอ้คาร่าเลน ไม่ใช่คาร่าสิ ซาร่าเลนโควาเนี่ย มันขัดตลอดเลยนะครับ มันจะมาแย่ง มันจะมาแย่งของเรานะฮะ อย่ากดโอเคขาดเลยนะครับ อ่ะ ไปกันเลย เธอ นี่ครับ อ่า ผมจะเล่นสาธิตเป็นตัวอย่างหนึ่งรอบนะฮะ ว่า อะไร เตรียมตัวตายนะครับ <laughs> ไม่นะ ต้องเสียดาวหนึ่งดาวให้กับไอ้น้อยชีบอยด้วยนะ มา อืออืออืออ้าว นี่ไง ตาแดงก่ำมาเลย มา
Three, two, one, fight!
อุ้ย ตีก็ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอแบบนี้ได้เหรอครับได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมัดขึ้นจุ๊บ ตีตีตี เอ้ยเอ้ยเอ้ย บังกันบังกันแล้วเออ เออเอ้ยเออเออเออนั่นนี่ไง เออเออ เออ ไม่ <laughs> น้อยสิบอย ทำไม น้อยสิบอยทำไม <laughs> ไม่ ไม่เชื่อ ไปไกลๆ อืมเราจึงต้องเล่น โหมดนี้นะฮะ นี่ free fighting นี่ แทงหรือแทง ไปแล้วนะครับ อ้าว เราจะเจอกับหุ่นตัวไหน มา ยึดนี่นี่พร้อมขนาดไหนมาดูมา
Here comes a new challenger.
New character นะฮะ โอ้ท่าเท่เชียว จะขนาดไหนกัน
Three, two, one, fight!
ตีตี เฮ้ยมัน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 นี่ ตีตีตี ตี เอาเลยเอาแบบนี้ดิให้มันเตยแบบนี้ ฮ่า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  ไงแล้ว ก็ดาบแบบนี้ก็จะง่ายแบบนี้แหละถ้าไปเจอกับบอสเมื่อไหร่เนี่ยสวย เอาล่ะ เราต้องรอ อย่าไปเชื่อมันนะ มา เอาล่ะ วิโทรเมนต์ Time Attack นะครับ อืม เกรดอัปเกรดก่อน เอ้ามันยังอัปเกรดไม่เสร็จอีก อ่าไปไปก่อน มา พร้อมเสมอครับ ไป มาจ้า มา จุ๊บเอ้ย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 เออเข้ามา
Here comes a new challenger.
ฮะ ตัวอะไรวะเนี่ย
Three, two, one, fight!
มา สวย สวย ตี ตี ต่อยต่อย เอาสิครับเอาสิครับนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ <laughs> ไงแล้ว มันผมก็หายเลือดนะแม่ เนี่ยมาตลอด อย่า ไปต่อกันนะครับ ความยากมันเริ่มมาแล้วนะครับ นี่ หนึ่งสี่เก้านะครับมีความโหดสูงมาก มา สู้จนถึงตายครับ เอาก็เอา นี่มันจะปล่อยแต่หมัด damage เท่านั้นนะครับ มาเลย เข้ามาเอ้ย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  มาดิ
Here comes a new challenger.
ใครวะเนี่ย
Three, two, one, fight!
เฮ้ยมัดเฮ้ยมัดเฮ้ยมัด เฮ้ยมัดจุ๊บ ปัง นี่ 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 กันไว้ กันไว้ดีเวนเจอร์ดีเวนเจอร์
Maximum defense!
เฮ้ย อีอีอีจบจบแบบนี้สิ เรียบร้อย เอ้ย ยังโหดนะ อุ้ย ขอบคุณหลายๆ โอ้กูจอบแมน อีดิท อีดิท เลย ใช่ ไหนอะ อันนี้ เออ โอเค อะไรครับ ได้อะไร ขอเลื่อนเอาไว้ตรงนี้ ไอ้ดีมากเลย มันมา นั่น ไม่ครับ ไป อุ้ย มันเกินว่ะ ไม่พอ เอาดีปะ อ่ะ เอาก็เอา เอาสุดท้ายของเราแล้ว มา มาเลย เออ
Here comes a new challenger.
เฮ้ย มันสุดมาก
Three, two, one, fight!
เอ้ย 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 อุ้ย ตีแรงมาก ไหนมันตีเข้า เออ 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 เอ้ย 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 เอ้ย
Damage.
เอ้ย
Maximum distance.
ทำไม เอาละ เราคงไม่เหลือแต้มอีกต่อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เขาบอกว่ามันใช้ มันมีไอ้ booster อยู่ เฮ้ย yes ยังใช้ได้อยู่ ไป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  เอาเลย มา มาเลย อ่า เอา อะไรอ่ะ เอา ยังไม่บอกเริ่มเลย มา เริ่มก็เริ่ม
Comes a new challenger.
เฮ้ย ทวิน มันเอาหัวทวินมาใส่นะฮะ
One, fight!
ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ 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 เอาละ
Maximum damage!
เป็นเจ็ด ระวัง เออ เอ้ยเออ เออ เออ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 อะ สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์